สวัสดีค่ะ อยู่กับเมจิกในช่วง Girl Review วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยนะคะ เพราะเมจิกมาเปิดรายการด้วยการขับรถดริฟต์บอกเลยนะคะว่าสนุกมากเลย ที่นี่มีทั้งกิจกรรมรถดริฟต์โกคาร์ทแล้วก็ยังมีคาเฟ่เก๋ๆให้ด้วย จะเป็นยังไงตามเมจิกกันมาเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่มันดริฟท์คาเฟ่ซึ่งก็จะมีโกคาร์ทให้เล่น แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นโกคาร์ทเนี่ยเราก็ต้องเติมพลังของเราก่อนค่ะ โดยการมากินนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้งแบบของคาวแล้วก็ของหวานเลยค่ะ โดยเมจิกก็สั่งมาทั้งคู่เลย ของคาวเนี่ยเมจิกสั่งเป็นพิซซ่าสามสหายค่ะ สามสหายก็คือมีปูอัด แล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็แฮมค่ะ ส่วนของหวานนะคะ สั่งเป็นครัฟเฟิลคิทแคทค่ะ แล้วเขาก็จะมีไอติมช็อกโกแลตมาให้กินด้วยค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สั่งเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมแต่ละอย่างกันเลยนะคะ อืม พิซซ่าของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพิซซ่าที่ทำสดเลย ก็คือเขามีเตาถ่านอยู่ทางด้านนั้นค่ะ แล้วก็แป้งของเขาจะเป็นแป้งแบบว่าบางๆนะคะ แล้วก็มีความแบบว่านุ่มค่ะ ส่วนไส้กรอกแล้วก็ชีสนะคะ เขาก็แบบว่าใส่เข้ามาให้แบบว่าเครื่องแน่นด้วย ต่อมานะคะ เราก็จะมากินสตรอเบอรี่สมูทตี้กันค่ะ สตรอเบอรี่สมูทตี้ของที่นี่นะคะ เขาจะมีแบบว่าใส่ซอสสตรอเบอรี่ลงมาข้างล่างให้ด้วยค่ะ ก็ทำให้แบบว่าหลายรสชาติมารวมกัน ไม่ใช่ว่าแบบรสชาติเดียว แล้วก็อร่อยมากแบบว่าไม่หวานเกินไป แล้วก็สตรอเบอรี่ไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ ก็มาต่อกันที่ของหวานกันเลยนะคะ ของหวานก็จะเป็นครัฟเฟิลคิทแคทค่ะ ก็ตัวครัฟเฟิลนะคะ มันจะแบบว่ามีความแอบกรอบๆด้านนอก แต่ว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นนุ่มๆค่ะ ก็คือกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ตัวไอศครีมช็อกโกแลตของเขานะคะ ก็แบบว่ามีความเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากๆด้วยเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเมจิกก็ขอเติมพลังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเมจิกก็จะพาทุกคนไปเล่นโกคาร์ทกันค่ะ ลุยเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามแล้วนะคะ เราก็ได้พี่ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยแนะนำให้เราค่ะ นั่นก็คือพี่ยอดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ที่นี่มีอะไรให้เล่นบ้างเหรอคะ
ที่นี่ก็มีหลักๆแล้วก็มีสนามสามล้อดริฟท์ที่หนูนั่งตรงนี้คือเรียกว่าสามล้อดริฟท์
อ๋อค่ะ
จะมีแค่สามล้อแล้วก็สไลด์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้แล้วก็มีโกคาร์ท
อืม
โกคาร์ทเราก็จะมีสามขนาดมีสองสองที่นั่งรถเด็กแล้วก็รถผู้ใหญ่ ครับ
อืมค่ะ
ขับได้ทั้งครอบครัว
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ แล้วอันนี้นี่คือมันเล่นยังไงเหรอคะ
อ๋ออันนี้นะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นแฮนด์นะอันนี้เป็นสวิตช์สวิตช์เปิดปิด
ค่ะ
นี่ก็เป็นเบรก เวลา drift ไม่ต้องใช้เบรกสะบัดแฮนด์เอาเร่งคันเร่งอันนี้คือคันเร่ง ครับคันพอแล้วก็ฝึกเอาอะครับ ไม่ยากเดี๋ยวไปลองกันดู
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปลองดริฟต์กันก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ดริฟต์กันเสร็จแล้วนะคะ ก็อยากจะลองเป็นโกคาร์ทบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปหาพี่ยอดกันเลยดีกว่าค่ะพี่ยอดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าโกคาร์ทนี่คือเราต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวไปใส่หมวกกันก่อน
อ่ะ
ได้ได้ทางนี้เลย
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นถุงครอบผมนะคะ เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยใช้เวียนกันก็เลยต้องครอบผมไว้ไม่ให้แบบว่า
ใช้เรียนนะใช่
เปื้อนกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ใส่หมวกเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นโกคาร์ทกันเลยค่ะ
ครับเชิญทางนี้เลยครับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาขึ้นหนูเหยียบเบาะเลยครับ
อย่าบอกนะคะ
เหยียบเบาะแล้วเอามือจับจับพวงมาลัยไว้โอเค นั่นแหละครับขึ้นไปเลยครับ แล้วก็นั่งสไลด์สไลด์ขาลงมา ประมาณนี้โอเคแล้ว ได้ครับ ก็มันจะเห็นพวงมีพวงมาลัยเนาะเท้าฝั่งขวาจะเป็นคันเร่งไหนลองลองเหยียบคันเร่งดูครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์เหยียบเลยครับใช่ฝั่งซ้ายเป็นเบรก ใช่ประมาณนี้คันเร่งกับเบรกจะสลับกันนะ ไหนลองไหนลองนะ อ่ะเร่ง อ่ะเบรก ใช่เท้าจะสลับกัน
อ๋อเบรกได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวลองกันดูเลย รถเรามีหลายมีหลาย stage เดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราได้หรือเปล่าไหนลองเร่งเบาๆดูครับเร่งขวา เร่งมาเร่งมา ไหนลองเบรกที่ครับ โอเคประมาณนี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเห็นเห็นเส้นสตาร์ทนะครับเดี๋ยวไปไปเบรกที่เส้นสตาร์ทพอรถหยุดปุ๊บแล้วออกตัวไปได้เลยใช่ คันเร่งขวาเบรก
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มขับโกคาร์ทกันเลยค่ะ เย้
เป็นไงครับ สนุกไหม?
ก็สนุกมากเลยค่ะ สนุกทั้งโกคาร์ทแล้วก็ที่ดริฟท์เลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาสนุกกับโกคาร์ทแล้วก็ดริฟท์หรือว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะคะ ก็สามารถมาได้ที่มันดริฟท์ค่ะ ราชพฤกษ์สามสี่หก ได้เลยนะคะ มาขอความรู้จักกับพี่ยอดได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ยอดมากเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมจิกับ Girl Review ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นที่มันดริฟนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ สนุกมาก ๆ เลย กลับมาพบกันได้ใหม่ได้ทาง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ช่อง สองศูนย์สอง ผ่านทางกล่อง สาม บี บี Giga ที วี นะคะ ส่วนตอนนี้เมจิก็ต้องขอตัวไปเล่นอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ บ๊ายบาย